ครับสวัสดีครับ ผมช่างคูโบต้าก.แสงยนต์-ลูกแกกาญจนบุรีจำกัดนะครับ ผมช่างชาตรีหรือว่าช่างเพชรนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการตรวจเช็คน็อตเสาบุ้งกี๋และบำรุงรักษานะครับ เกี่ยวกับ อุปกรณ์เสาบุ้งกี๋นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับเราใช้รถเสาบุ้งกี๋เป็นประจำนะครับ ให้มันตรวจสอบดูน็อตนะครับทางด้าน เสาบุ้งกี๋ที่ติดกับ ซุ้มคลัตช์นะครับ ทางนี้ทั้งสองข้างนะครับ ให้ตรวจสอบมันเป็นประจำนะครับ ก็ทำไมเราถึงต้องตรวจสอบนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ รถตักของหนักๆนะครับอาจจะเกิดการคลายตัวของน็อตนะครับ ทำให้ รถเราตักของหนักนะครับ เกิดการขย่มตัวนะครับ อาจจะทำให้รูน็อตเนี่ยเปิกนะครับ หรือว่าน็อตขาดนะครับ อาจจะทำให้เสื้อ ซุ้มคลัตช์นะครับ แตกได้ ทางที่ดีเลยนะครับ ให้ลูกค้าตรวจสอบนะครับ อย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ ตรวจสอบขันน็อตทั้งสองข้างเลยนะครับ อย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ จุดต่อไปนะครับรถเสาบุ้งกี๋นะครับ กรณีที่เราใช้ตักนะครับ เราต้องเหยียบคลัตช์เป็นประจำนะครับ จุดนี้ก็คือถ้าเกิดลูกค้าใช้งานไปแล้วนะครับ ให้เอาเท้าวางด้านล่างนะครับ ไม่ให้เอาเท้าวางที่คลัตช์เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเอาเท้าวางที่คลัตช์เราจะเหยียบคลัตช์โดยไม่รู้ตัวนะครับ คลัตช์อาจจะจับปล่อยกับไฟวีนนะครับ อาจจะเกิดการ คลัตช์ไหม้นะครับ หรือว่าคลัตช์หมดคลัตช์ลื่นนั่นเองนะครับ ก็ให้เราใช้เกียร์ที่ต่ำกว่า ถ้าเกิดเราใช้เกียร์สูง อาจจะต่ำลงมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อลดการเสียหายของคลัตช์นะครับ ใช้งานไปแล้ว อันนี้คือจุด การใช้คลัตช์นะครับ การบำรุงรักษาก็คือให้ระยะมีระยะฟรีของคลัตช์นะครับ ไม่ให้ตึงเกินไป ถ้าคลัตช์ตึงเกินไปอาจจะทำให้ ลูกปืนกดกับหวีคลัตช์และสีกับไฟวีนตลอดเวลานะครับ จุดนี้ก็คือการใช้คลัตช์ ให้ลูกค้าตรวจสอบเป็นประจำนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ที่ผมมาแนะนำก็คือ ตรวจสอบชุดน็อตเสาบุ้งกี๋กับการใช้คลัตช์ให้ถูกต้องนะครับโอเคครับ ขอบคุณครับ